ต่อกันที่ทางด้านของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับเรียกร้องไปยังนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้ไปหารือกับนายสุเทพเทือกสุบรรณให้ได้ข้อสรุปก่อนที่จะมีการเดินสายหารือกับฝ่ายอื่นๆเพื่อแสดงความจริงใจในการหาทางออกให้กับประเทศครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดินทางเข้าหารือกับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่กองบัญชาการกองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนะ ต่อเนื่องจากการพูดคุยกับนายกิติพงศ์กิติยารักษ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมเพื่อเริ่มต้นกระบวนการค้นหาคำตอบของสถานการณ์ทางการเมืองที่จะนำไปสู่การเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยอย่างมั่นคง และมีความเชื่อมั่นว่าหนทางเดียวที่จะผลักดันให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ก็คือการปฏิรูปภายใต้รัฐธรรมนูญและการเป็นประชาธิปไตยซึ่งการเลือกตั้งเป็นขั้นตอนหนึ่งที่มีความจำเป็น ทางนี้นะครับสื่อมวลชนต่างคาดการณ์ว่าเหตุที่นายอภิสิทธิ์เดินทางไปพบกับปลัดกระทรวงยุติธรรมเมื่อ2วันที่ผ่านมานั้นรวมถึงการเข้าพบผู้บัญชาการทหารสูงสุดในวันนี้เนื่องจากเห็นว่าเป็นกระทรวงหลักที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายและจะสามารถช่วยดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยของประเทศจึงน่าที่จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยนำพาประเทศให้หลุดพ้นจากวิกฤตความขัดแย้งได้ อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าหลังจากที่นายอภิสิทธิ์ได้มีการหารือกับพลเอกธนศักดิ์แล้วจะนำความเห็นข้อเสนอแนะมาประมวลเพื่อเป็นทางออกให้กับประเทศซึ่งคาดว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งทุกฝ่ายนั้นต้องมีส่วนร่วมนะครับ ล่าสุดนั้นยังอยู่ระหว่างการหารือโดยแนวทางการหารือจะออกมาในรูปแบบใดมีวิธีการปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่ในช่วงบ่ายของวันนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ขณะที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลหลังการชุมนุมกว่า 6 เดือนไม่บรรลุเป้าหมายจึงแยกการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่า หากมีความจริงใจหาทางออกให้กับประเทศจริงก็ให้ไปตกลงกับนายสุเทพเทือกสุบรรณให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก่อนจึงมาหารือกับรัฐบาล ส่วนข้อเสนอของพลเอกสายหยุดเกิดผลประธานคณะรัฐบุคคลเชื่อว่าจะไม่เป็นจริงได้เพราะเป็นเรื่องนอกกฎหมายและที่ผ่านมาพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษก็ไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองครับ
สุเทพเทือกสุบรรณ สายหยุดเกิดผล องค์กรอิสระปปชศาลรัฐธรรมนูญกกต แล้วก็ใครต่อใครอีกหลายคนที่ชักใยอยู่ข้างหลังขณะนี้ เลื่อนไหวกันชนิดที่เรียกว่าเดินฝุ่นตลบ เพราะรู้ว่าเกมสุเทพก็ไม่จบ รู้ว่าปปช.กับศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินยังไงก็ไม่ได้ไอ้นายกนอกกฎหมาย จะชี้มูลนายกก็โดนนายกอีกละจะตัดสิทธินายกตัดสิทธิครม.ตัดสิทธิ์ยังไงก็ยังเหลืออยู่ แล้วผมบอกให้พี่น้องสบายใจอีกครั้งหนึ่งครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ไม่ลาออกเด็ดขาด นี่ยิ่งกว่าคลุมถุงชนนะครับ เขาเรียกว่าใส่กระสอบมัดหัวมัดท้าย จะโยนถ่วงน้ำกันต่อหน้าประชาชน ไม่มีทางแล้วครับ ดังนั้นท่านที่เคารพจับตาด้วยดีอย่ากระพริบตา ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณไม่เกินวันที่ 10 พฤษภาคมสถานการณ์ต่างๆจะเปิดออกมาทั้งหมด เห็นทุกหน้าไพ่แน่นอนครับ
นายณัฐวุฒิยังได้กล่าวถึงการชุมนุมของนปช.ในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ว่าขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต่อกรณีของนายกรัฐมนตรีจะยืดเยื้อหรือไม่หากเป็นไปตามกรอบกฎหมายและมีเหตุผลชี้แจงให้กับสังคมได้อย่างชัดเจนนปช.ก็พร้อมยอมรับแม้นายกรัฐมนตรีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ตามครับ